พี่ป้องเป็นไงครับทั้งปีเราไม่เห็นหน้าพี่ป้องเลย
ครับ
เนี่ยหนูเพิ่งเจอพี่ป้องเนี่ย
นะครับ เออเนี่ยสิ้นปีเพิ่งเจอเนี่ย
ก็เราก็ถ่ายมีถ่ายอยู่เรื่อยๆบ้างนะครับ แต่ก็วงการเราก็เขาเรียกว่าอะไรอ่ะจุดช่วงอยู่ในช่วงจุดเปลี่ยนผ่านใช่ไหมฮะอ่ะก็ ว่ากันไปนะครับก็จริงก็มีถ่ายอยู่ ในปีนี้
กี่เรื่องคะ
ก็มีอันนี้ใช่ไหมฮะแล้วก็มีซีรีส์ของพี่เจี๊ยบมั้งเนี่ยผมเดี๋ยวนี้เขาถ่ายแล้วเขาบอกต้องปิดเป็นความลับ
อ่า
อ๋อใช่
อ่า
ห้ามบอกอะไรไม่รู้ก็เลยไม่รู้บอกได้มากแค่ไหน
อ่า
ก็ยังมีแล้วก็มีรายการของเศรษฐีป้ายแดงทางไทยรัฐนะครับ ก็ยังมีเรื่อยๆไม่เหงา
อย่างเมื่อกี้พี่ป้องบอกว่าวงการมันอยู่ในช่วงผลัดเปลี่ยนมันเกิดอะไรขึ้นสำหรับพี่ป้องเองในมุมมองเรา
คือเราอยู่มานานแล้วเนี่ยนะฮะสมัยก่อนใครจำได้สมัยเราแรกๆก็มีช่อง 3579แค่นั้นเองช่อง
อ่า
11 ITV นู่นนั่นนี่เราเปลี่ยนผ่านไปยุคดิจิตอล
อ่า
ตุ้ม โอ้โหวุ่นวายไปหมดก็ต้องมีใครมาแล้วก็ไปนู่นนั่นนี่ตอนนี้มาเปลี่ยนเป็นยุคสตรีมมิ่งอีกแล้วที่จะมีแพลตฟอร์มทั้งหลายแหละคือมันเปลี่ยน ไวแล้วก็เปลี่ยนเร็วมากนะเราก็ต้องปรับตัวให้ทันอะไรอย่างเงี้ยครับ
ในมุมของพี่ป้องพี่ป้องต้องปรับตัวยังไงในมุมของเราเองอะ
จริงๆนักแสดงเนี่ยก็อาจจะไม่ได้ผลกระทบ มากขนาดนั้น แต่มันก็มีกระทบเหมือนกัน <laughs> บางคนงานมันก็หายไปเมื่อก่อนเราเล่นละครกัน7 วัน 7 วันไม่หลับไม่ได้นอนบ่นกันโอ๊ยเหนื่อยนู่นนั่นนี่ตอนนี้กลายเป็นว่ามันก็ลดลงไปเยอะอะไรเงี้ยครับแล้วก็ คุยกับนักแสดงพี่ๆหลายคนอะไรอย่างพี่ดูสัญญาหรืออะไรเงี้ยก็แบบว่ามันก็ เป็นการคัดคนเหมือนกันนะว่าแบบเหมือน
ตัวจริง
มันก็ไม่ใช่เชิงตัวจริงหรอกเหมือนกับว่า มันก็ทำให้คนออกไปเยอะอะไรเงี้ยเหมือนกับ ใช่ไหมมันไม่ได้ เหมือนเมื่อก่อนอย่างนี้ละกันมันไม่ได้ ฟึบฟับมากมายเหมือนเมื่อก่อนจริงอย่างเรื่องข่าวเรื่องอะไรมันก็เปลี่ยนไปหมดทุกวงการแล้วก็ต้องทุกวงการก็ต้องมีการเปลี่ยนแปลงผมคิดว่าไงก็ต้องปรับตัวอยู่อะไรอย่างเงี้ยได้
อย่างทุกโปรเจกต์อ่ะพอไปเล่นปุ๊บมันก็ต้องมีการเซ็นสัญญามาว่าห้ามพูดก่อนห้ามเปิดเผยก่อน
ห้ามพูดห้ามบอก
อย่างเมื่อ
กดดันและเครียดบ้างไหมคะ
มันก็ไม่ถึงกดดันอะไรเครียดมันเป็นอารมณ์แบบว่าอ๋อเดี๋ยวนี้มันเป็นอย่างนี้เนาะห้ามเผยแพร่ถ่ายสุดถ่าย story ลง
เออ
เอ้ยไม่ได้อะไรเงี้ยคือ
เออฟ้องนะ
ก็เดี๋ยวนี้มันก็เป็นเมื่อก่อนเราแข่งกันเอง3579แต่คอนเทนต์ไทยคอนเทนต์เดี๋ยวนี้อ่ะคู่แข่งเราไม่ใช่แค่คนไทยกันเองอ่ะก็เป็นอ่ะ คอนเทนต์ international แบบเกาหลีอเมริกาคือ มันทำให้เรา ยากขึ้นแต่มองอีกมุมนึงก็ดีนะครับเราก็ต้องพัฒนาตัวเองงั้นเราก็จะอยู่ไม่รอดอะไรอย่างเงี้ยครับก็ถูกต้องแล้วแข่งกันด้วยคุณภาพแข่งกันด้วยฝีมือแข่งกันด้วย งบประมาณหลายๆอย่างการแข่งขันมีมันถึงจะมีงานที่ดีออกมาอะไรเงี้ยครับ
ต้องถือไว้กี่สัญญาคะ
สัญญาอะไรวะ
สัญญาห้ามเปิดเผยนะคะ
อ๋อทุกเรื่องนี้จริงๆก็เพิ่งได้เปิดวันนี้เนาะ
อ๋อ
ครับถ่ายมาจริงถ่ายเสร็จไป5-6 เดือนแล้วก็ไม่มีใครรู้เลยว่าถ่ายยังมาถามแล้วอ้าวไม่เห็นหน้าเห็นตาคือมันก็ห้ามเปิดเผยเลยครับ
ค่ะ
เออ
อย่างซีรีส์เดี๋ยวนี้ก็ห้ามเปิดเผยก็ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> มันบอกไม่ได้วะอะไรอย่างเงี้ย
เออแต่พี่ป้องรู้สึกไงว่า
ซึ่งเราคันปากไหมคันปากแบบว่ามีคนถามบ่อยๆอะไรเนี่ย
คือถ้าเป็นมุมมองส่วนตัวผมรู้สึกว่าอยากโปรโมทเพราะว่า
เออ
ปิดมากเดี๋ยวเงียบเดี๋ยวไม่มีใครดูหรอกมึงอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
เดี๋ยวเงียบเกินไป
ก็รู้สึกว่าก็โอเคก็มีโปรโมทเปิดตามขั้นตอนละกันอะไรที่มันจะ spoil เรื่องหรืออะไรที่มันจะ อ่ะก็ได้คือเราเข้าใจแต่ผมว่ามันก็น่าจะเป็นแต่บางทีก็มี PR มีแผนการโปรโมทของเขาเราต้องเคารพตรงนี้ครับ
พี่ป้องรู้สึกไงว่าชื่อเราก็ไม่จมไม่หายไปตายคนก็คิดถึงตลอด
มันก็เป็นช่วงๆอะนะครับผมว่างานมันก็เหมือนทุกวงการอ่ะเวลาเจอการเปลี่ยนแปลงเราก็ต้องมันมีช่วงทั้งช่วงดีช่วงไม่ดีช่วงแย่ช่วงดีมันก็มองให้เป็นธรรมชาติไปครับว่ามันเหมือนที่เป้อารักษ์เคยพูดไง ป้ายชื่อ ป้ายโฆษณาที่ตามถนนเนี่ยมันไม่มีใครอยู่ได้ตลอดหรอกมันก็ต้องไปสักวันหนึ่งอยู่ดีครับมองเป็นเรื่องธรรมชาติ
แต่อย่างชื่อพี่ป้องก็จะมาพร้อมบทที่ทุกคนรู้สึกว่าเนี่ยต้องป้องณวัฒน์เท่านั้นรู้สึกยังไง
ก็ยังดีใจที่มีคนคิดถึงอยู่ครับแต่ก็บางทีก็รู้สึกว่าบทมันก็ เหมือนเดิมหรือเปล่าหรืออะไรเงี้ยก็ต้องลองคิดดูอยู่เหมือนกัน
แต่พี่ป้องดีใจไหมแม้มันจะเป็นบทเดิมแต่หลายคนรู้สึกไว้ใจว่าถ้าป้องณวัฒน์เล่น
เอาอยู่แน่นอน
มัน
โอเคดีใจก็ได้ <laughs> คือมันก็ดีใจอยู่แล้วครับแต่ก็รู้สึกว่าบทมันก็เป็นแนวเจ้าชู้เมียเยอะอะไรเงี้ยครับ จนคนก็เชื่อไปหมดแล้ว อะไรอย่างเงี้ย
กับช่องเรามีอีกไหมครับพี่ช่องวัน
ก็มีถามว่าแกถามมาเลยว่า
ปีหน้าเราจะมีเมีย ไม่ถามว่า
แล้วโปรย
ปีหน้ากับสิ่งที่เขาวางตัวมาแล้วว่าพี่ป้องเพราะว่าพี่ป้องก็เป็นหนึ่งในที่คนที่นึกถึงเลยว่าเนี่ยต้องป้องณวัฒน์เท่านั้น
แคนดิเดตเลยค่ะ
เครดิตนายกรัฐมนตรี
ท่านผอคนใหม่
ครับ
ผอเจนภพ
ก็คุยกันอยู่กับผู้กำกับพี่กูนะฮะแล้วก็ทีมช่องอะไรเงี้ยแต่ยังเอาตรงด้วยความสัตย์จริงยังไม่ได้รับปากว่าเล่นแต่มีคุยกันว่ามันเป็นยังไงรายละเอียดปลีกย่อยนู่นนั่นนี่อะไรเงี้ยครับก็เดี๋ยวนัดกับคุยกับพี่เขาอีกทีวัน
ค่ะ
ที่24วันนี้เท่าไหร่วะ อาทิตย์หน้าอะไรเงี้ยอาทิตย์หน้าแล้วบอกละเอียดละเอียดมากเวอร์ก็คือมีรายละเอียดหลายๆอย่างที่เราต้องคุยอะไรเงี้ยครับเพราะว่ามันก็เป็นจริงๆละครในตำนานอย่างเงี้ยมันก็
พุธหน้า
โอเคเป็นเกียรติที่เราได้เล่นแต่ว่า มันอ่ะสไปเดอร์แมนบอกไงว่าอะไรวะความรับผิดชอบพลังอำนาจที่ยิ่งใหญ่มากันแล้วความรับผิดชอบที่ยิ่งใหญ่คือเล่นไปแล้วอ่ะดีก็เสมอตัวไม่ดีเขาก็ด่าอีกอะไรเงี้ยแล้วด้วยบริบทของสังคมยุคนี้อะไรเงี้ยมันก็ไม่เหมือนเมื่อก่อนเนี่ยเมื่อก่อนอ่ะพระเอกปล้ำนางเอกมันปกติเดี๋ยวนี้มันก็ไม่ได้แล้วคือมันต้องมีอะไรหลายๆละเอียดหลายๆอย่างที่ต้องคุยต้องพิจารณากันครับ
แล้วเล่นไหม
ก็ยังไม่ได้สรุปเลยเดี๋ยวคุยกับพี่กูที่หน้าแต่คือเราไม่ได้ห่วงเรื่องทีมงานเรื่องพี่กูว่าผู้กำกับเขาก็ต้องรู้อยู่แล้วมี
เอาเหรอ
plan เขาอยู่แล้วในใจนะครับเราแค่มองในมุมตัวเองแล้วกันว่าแบบบทแบบนี้
ค่ะ
คล้ายๆเดิมไหมมีอะไรที่เล่นในมุมที่ต่างไปได้ไหม
เออ
อะไรอย่างเงี้ยครับ
คุยถึงบทไหนคะผอหรือเปล่า
มันก็อยู่แล้วแหละ <laughs> ครับผม
แต่ว่าพี่ป้องก็กังวลกับคนที่บอกอีกฝ่ายนึงว่าอีกแล้วเหรออย่างเงี้ยคือใช่ไหม
feedback
กับ production ทีมงานกับคนทำงานผมไม่ได้กังวลนะฮะกังวลตรงตัวเองมากกว่าคือไม่ได้กังวลหรอกจะรับงานอะไรมันก็ต้องคิดก่อน
ค่ะ
ว่ามันเหมาะกับเราไหมมันดีไหมมันจะให้อะไรกับเราบ้างให้อะไรคนดูบ้างอะไรเงี้ยครับสมมติเล่นสมมติอาจจะมีกระแสก็ได้ว่าอีกแล้วพี่ป้องเล่นเป็นอยู่บทเดียวเหรอ ทำไมเล่นในบทซ้ำๆไม่เปลี่ยน มันก็อาจจะมีแบบนั้นได้หรือบางคนอาจจะเอ้ยดีจังเลยอยากเห็นอีกมันก็มีหลายมุมอะครับเราก็มา คิดพิจารณาหน่อยอะไรอย่างเงี้ยเพราะเราก็โตแล้วเราก็ไม่ได้แบบเล่นได้ทุกอย่างแล้วเหมือนเมื่อก่อน
แต่ย้อนกลับมาคำถามเมื่อกี้หลายคนก็โหวตพอพูดถึงผอ.ปุ๊บต้องเป็นป้องณวัฒน์แน่ถ้าช่องวันทำพี่ป้องรู้สึกยังไงว่าเขามอบหมายตำแหน่งนี้ให้เราโดยที่พี่กูอาจจะยังไม่นี่อะไรอย่างเงี้ย
ก็ ก็ดีใจนะที่คนนึกถึงนะครับแต่ว่าที่เราเล่นมาผลงานเราที่ผ่านมามันก็คงพอให้คนจดจำได้อยู่นะฮะก็ ใช่ <laughs> ไม่รู้พูดอะไร
เรา
ดีครับ
ติดไหมภาพผอมันจะเจ้าชู้เจ้าชู้
จริงๆไม่ติดเลยเพราะว่าเราก็เล่นมาหนักหน่วงกว่านั้นตั้งเยอะนะครับ
หนักกว่าพอก็เจอมาแล้ว
เล่นมาหนักกว่าเธอก็เจอมาแล้วใช่ไหมคือเล่นมาเยอะอยู่แล้วครับที่ยังติดแค่ที่บอกว่ามันจะเหมือนเดิมหรือเปล่าซ้ำเดิมหรือเปล่าแล้วก็ ของเก่ามันทำมานานหรือยังคนจะเบื่อไหมอะไรคือพวกนี้มากกว่าไอ้เรื่องเจ้าชู้เรื่องร้ายไม่ได้กลัวอยู่แล้วครับ
มันอยู่ในสายอะไร
มันอยู่ที่บท <laughs> นี่ มันอยู่ที่บทเหมือนกันมันไม่ใช่ตัวเรานี่เราไม่เล่นเป็นตัวเองมันก็ไม่ได้เล่นเป็นนักแสดงต้องเล่นได้หมดอยู่แล้วครับ
อย่างเมื่อกี้พี่ป้องบอกว่าหลายคนก็เชื่อไปแล้วว่าเราทำบทนี้ได้ดีคนข้างนอกก็เข้าใจอย่างนั้นไหมว่าอุ้ยเหมือนในละครไหม
สื่อมีผลกับผู้คนมากนะบางทีครับ
อ๋อ
ใช่ไหมพวกแก จริงๆบางทีเราดูก็แล้วอินแล้วก็ไม่รู้จักกันมาก่อนแต่ก็ด้วยความดูละครก็เชื่อไปแล้วว่าทีนี้ต้องเป็นแบบในนั้นแน่เลยเพราะว่า สื่อมันมีผลกับผู้คนจริงๆนะครับก็มีบ้างแต่ว่าคนสมัยนี้เขาก็เข้าใจอะไรมากขึ้นรู้ว่าบางทีมันก็เป็นการแสดงบางทีมันก็เป็นละครมันไม่ได้เหมือนจริงหรอกอะไรอย่างเงี้ยครับ
จะถามว่ามีผลต่อชีวิตเราไหมเวลาเรา
ไปจีบผู้หญิงอะไรเงี้ยเหรอก็นี่ไงก็นี่ไง
นั่นแหละ เขามีมาเขามาทักยัง
ก็ อย่างที่บอก
มีคนเดินมาบอกเหรอแม้ตัวจริงไม่เห็นดูเจ้าชู้เลยอย่างเงี้ย
ไงบ้าง ไม่มี
จะขำทำไมเนี่ยหาให้มันแบบจริงจังอย่าขำสิ
อย่าที่
ที่ชี้นำ
มันมีมั้ยมันมีมั้ยมันมีมั้ย
เอางี้เวลาซุจีบผู้หญิงเนี้ยถ้าเป็นคนไทยเนี่ย ซุดพอเราคุยกับใครเงี้ยเริ่มจากศูนย์ใช่ไหมแล้วค่อยเพิ่มหรือลดว่าไปแต่นี่เป็นผมถ้าผมไปคุยกับใครเนี่ยมันเริ่มจากลบแล้ว
กว่าจะถึงหนึ่ง
-5 -10แล้วเพราะว่าโอ้โหพี่ป้องเจ้าชู้แน่เลยหรือแบบแต่จริงผมเลยวัยเจ้าชู้ผมเลยวัยอะไรกันมานานแล้วแล้วคนก็เชื่อว่าเป็นงานแล้วครับว่าแบบเราไม่ใช่ เพิ่งเล่นจนคนติดภาพเราก็เล่นมาเยอะเล่นมาหลายแบบหลายบทบาทแล้วอะไรเงี้ยคนก็รู้ว่ามันคือการแสดง ไม่ได้ห่วงที่เล่นไม่เล่นเนี่ยไม่ได้ห่วงว่าติดภาพอะไรคือเล่นอย่างที่บอกครับว่าเรื่องรายละเอียดเนื้อหาความสนุกเราเล่นได้ไหมอะไรเงี้ยครับแล้วก็
มองในเนื้องานมากกว่ากลัวคนจะรู้สึกแบบว่า แล้วจะไปเปรียบเทียบหรือว่าจะไปแบบ
ใช่โอ้ถ้าเกิดกลัวว่าติดภาพนั้นก็คงไม่ได้เล่นมาตั้งแต่อะไรเมีย2018ขุนแผนก็เยอะแยะหมดอะใช่ไหมฮะ
ติด ก็คือรีเมคมาบ่อยเหมือนกัน
ครับ <laughs> แต่เดี๋ยวนี้เขารีเมคใหม่เขาก็ไม่เดี๋ยวนี้เขาก็ไม่ได้ copy paste แล้วเขาก็มีการมาตีความใหม่อะไรใหม่มันก็ ยุคนี้นะคนดูก็เก่งและฉลาดแล้วแบบมาปลอมๆมาเขาก็รู้หมดโดนด่าได้เลยดราม่าบังเกิดแน่นอน
ก็คือแฮชแท็กอะไรใหม่ๆแน่นอน
ครับถามพี่กูอันนี้ <laughs> โยนให้พี่กูไป
อ่ะรอ confirm นะคะ
ปีหน้าเราจะได้รู้ผลใช่ไหม
ครับมันก็ไม่ได้รอใครแบบฟังแล้วเหมือนแบบโอ้โหเล่นตัวไม่ใช่นะคือเราจะเล่นรับงานอะไรก็ต้องคุยก่อนเป็นเรื่องปกติ
แชร์กันแชร์กัน
แล้วทีพี่กูอยู่ญี่ปุ่นไงแล้วนางเพิ่งกลับมาก็นัดคุยกันหน่อยแค่นั้นเองครับไม่ได้เป็นเรื่องใหญ่เลยไม่ได้แบบว่าโอ้โหต้องคุย8รอบไปจะรับไม่ใช่อย่างนั้นผมง่ายๆอยู่แล้วครับไม่ได้อะไรขนาดนั้น
อ๋อ อุ๊ยตื่นเต้นจัง
โอเคครับขอบคุณครับ
ไม่ได้เวอร์อีกแล้วโอเคขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะพี่
ติดตามดูแรงงานวันแน่
ถ่ายรูป
ถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูป
ก่อน
อันนี้ฟังกล้องนี้นะฟังค่ะกล้องนี้นะคะ